แล้วมันมาแล้วยิงมันเดือดเอ้ยจะฆ่าแล้วเว้ยวู้ วู้ สวัสดีครับ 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 ชาว BadNessGamer ทุกท่าน อยู่กับผม gongza วันนี้อยู่กันในเกม Tom Clancy RainbowSix Siege นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนี้เราพาแฟนมาเล่น ซึ่งแฟนผมเล่นเกมนี้ เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
สุดยอด แบกจัดๆผมบอกเลย
เขาบอกว่า first time
คานาวควบคุมพื้นที่ เราเล่นตัวอะไรดี
<laughs> ตัวไหนมันทำอะไรได้บ้างอะ
เราเล่นฝั่งกันก่อนด้วย
แล้วเราทำอะไรได้มั่งเรา
เราต้องเลือกหนึ่งตัว
เลือกเธอเลือกห้องไหนอะอ๋อล็อกนี่หว่า
มันล็อกมันล็อก มันล็อก มันเป็นแคชชวน เออเออ
เธอเธอเขาควรเล่นตัวไหนดี
อ้าวฟอสมีคนเยอะอ้าวฟอสน่าจะรักง่ายดี
อ้าว
เล่นเป็นปืนกลก็ได้นะ
ฟอนง่ายดีใช่ไหม
เพราะวันวางกับดัก
ปืนกล
อันนั้นมันมีลูกซองกับปืนกลนะ มองดีๆ
ปืนปืนกลคืออันไหนอะเลือกยังไง
คลังยุทโธปกรณ์อะเลือกซ้ายขวาเลยครับ
อ๋ออ๋อมันเป็นปืนกลอยู่แล้ว
อ่าโอเค มีพี่ก้องสวัสดีครับด้วยว่ะ เฮ้ย มันพิมพ์ยังไงวะดี ดีครับ เออ
แล้วก็บอกว่าแบกด้วยนะครับ <laughs> My God I'm a big fan
เออ I'm big fan
Secure the room.
โอ
ด้วยนะ
We need to protect the
้
เล่น
biohazard
จริงปะเนี่ย
ยังไง
container.
รักวางกับดักเลย
เล่น วางตรงไหนบอกเขา
กดเมาส์กลาง กดเมาส์กลางแล้ววางกับพื้น
บอกเขาว่าวางตรงไหนก่อนอันดับแรก
กดเมาส์กลางก่อนที่เราต้องกดเมาส์กลางก่อนอย่างแรก กดเมาส์กลางมาแล้วก็วาง
ไหน
ตรงนี้ก็ได้ที่รัก นี่ตรงนี้
เดี๋ยวเขาหยิบเกาะอยู่แป๊บนึง
เออ
ไหน
ติ๊กแล้วอ่ะ ติ๊กเหลืองๆเห็นปะ นี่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 
ไหนวะ เนี่ยเหรอ
อ่าวางกับพื้นนั่นแหละ เอ
Op four drone has found the
อ
ทำไมมันไม่วางอ่ะ
biohazard container.
ที่รักต้องเหยียบหน่อย มันอาจจะไม่ตรงจุด เออ
ไม่ได้
ที่รักต้องก้มด้วยนะ ต้องมองพื้นด้วยนะ ไม่ได้มอง
มองแล้วไม่ได
มองแล้วกดคลิก้ซ้ายค้างนะ มันต้องคลิกซ้ายค้างนะ เออ นั่นแหละ เขายังไม่ได้วางของเลย
At all costs.
เขายังไม่ได้วางของเลยที่รัก แล้ววางนี้ต่อวางนี้ต่อ
มันมาแล้วเหรอ
วางตรงนี้ต่อ ใช่ใช่ มีเวลาแป๊บเดียว
ไหนวะ
ที่เขาติ๊กไว้
ไหนวะ
เห็นไหม
หาอยู่
นี่ไงเลขสาม
เดี๋ยว
เลขสามอยู่นี่ เลขสามอยู่นี่ เออ
<laughs>
เออ นั่นแหละสุดยอด
คลิกเมาส์กลางแล้วก็คลิกซ้ายค้าง
อ่า นั่นแหละ
อ่ะมันหายไปแล้วเดี๋ยว <laughs> เราเหยียบกับดักตัวเองได้ไหมอะ
ได้ได้ได้ที่รักวางให้หมดเลยกับดัก
วางตรงไหนอีกอะ
มีตัวจะมาแล้วนะ
มีตัวอยู่ข้างบนเขาด้วย
โอเคได้เขาเอง
ไม่นะ
เขาเอง เขาตายก่อนเอง มันมาแล้วที่รัก มันจะมาแล้ว ระวังระวังตรงนี้มันจะมาแล้ว
นี่ได้ยินเสียงตีนก็ว่าใครเพื่อนนี่เอง
เออ
เออนั่งนั่งกดอะไรอ่ะ
ตายตายตายกดกด C ครับกด C นั่ง
กดค้างปะ
กดทีกดกดทีเดียวครับกดทีเดียวมันคือนั่งเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
สวยเฮ้ยเพื่อนแบกที่รัก
ไม่ได้ทำหาอะไรเลย
เฮ้ยแบกจัด
Op four last stop standing.
จัด
มีแฟนมีแฟน
วู้ อีกแปะเอ้ย
อุ้ย
อู้ยมันไม่ตายที่รักเขายิงมาแล้วไม่โดนเลยเหรอ รักรอเลยแต่มันก็มา รักเชื่อเขา <laughs> นั่งมองอะไรกันนะ
ไม่รู้ก็เพื่อนมันขยับเขาก็ขยับตามอ่ะ
รักวางกล้องรักวางกล้องกล้องกล้อง
กล้อง
กดกด G กด G
จี
เออแล้วกดไปทางซ้ายซ้ายหันไปทางซ้ายติดกำแพงอ่ะระวัง
เนี่ยนะ
<laughs> ที่รักต้องยืนก่อน
Mission successful.
รักต้องยืนก่อนเพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าโคตรผมโคตรแพนิคเลยครับพี่
<laughs> ของจริงว่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เปลี่ยนห้องแล้วเปลี่ยนห้องแล้ว
โคตรเท่เลย
เขาจะเล่นคาเวล่าดีกว่าคาเวล่าคาเวล่า อินเตอร์
เขาเล่นอะไรดีอะฟอสเหมือนเดิมเหรอ
ก็ได้นะมันวางกับดักเพราะตัวอื่นมันรีเซียนก็ได้นะที่รักรีเซียน
รีเซียนมันวางไอ้นี่นี่ใช่ไหม
เอ่อกับดักล่องหนแล้วศัตรูเดินมาเหยียบก็จะมีเสียงดังชู
รีเซียน
เสียงน่าเกลียดนะ
จะได้ยิงอีกไหม
ได้ยิงแล้ว เปลี่ยนสีปืนไม่ทันเฮ้ย interrogation เป็น
Biohazard container.
วาง
interrogation วางไว้ครับวางตรงประตูก็ได้ครับ
วางตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ่า
Op four located the biohazard container.
ต้องวางตรงกลางประตูปะ
ตรงมันโดนได้หมดเลยครับขอให้ขอแค่วางไว้ยังไงมันก็โดน
มีกี่อันอ่ะมันมีทั้งหมดกี่อัน
มันจะฟื้นเรื่อยๆครับมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ อ่าแล้วเพื่อนสวย
ช้าจัง
ช้าดิเพราะจริงๆมันขี้โกงมากเลยนะเพราะกับดักมันล่องหนไง
ช้าจัง
ขึ้นไปปิดข้างบนก่อนเพื่อนอย่าขวางเพื่อนอ้
อุ้ยโดนไป
Ten seconds.
า
เขาต้องทำอะไรอะตอนนี้รอรออย่างเดียวใช่ไหม
รอโยนกับดักรัวๆเลย
อุ้ยโดน
มีตัวโดนกับดักเหรอ
โดรนโดรนโดรน
<laughs>
Enemy is about to scan the area.
เฮ้ย สแกนที่อยู่นิ่งนะขยับแล้วมันจะเห็นละ โอเค
For scanning.
สแกนแล้วที่รักอยู่นิ่ง โอ๊ยไม่ทันบ้าเอ้ยยิงไม่ทัน มันได้เหลืองเพื่อนมันได้เหลืองมีสวย สวยมาก โอ้เพื่อนกดโดนเป็นแม็ก
อุ้ยยิงแล้วอุ้ยไม่นะ
สวยเพื่อน
เพื่อน
Last operator standing.
แบกด้วยนะ
<laughs> ที่รัก ที่รักอยู่ไหนเนี่ยนอนในห้องเอ้ยใส่วางกับดักว่ะ
นี่ <laughs> รอรอรอรีครบเต็มแล้วก็โยนปิ้วไป
อ๋อเน้นวางกับดัก
แล้วก็แอบแอบแอบ แอบให้เต็มอุ้ยแม่งอย่าเพิ่งไม่ให้นะ เขาต้องลุกก่อนเพราะทำไมเขาไม่ลุก
<laughs> เพื่อนเขาตามหาอยู่เนี่ยว่ามันอยู่ไหน เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเพื่อนเจอนะ มาแล้วที่รักฆ่ามันเอ
Friendlies victorious.
อ ยังหา
Hostiles eliminated.
ยัง
เราอยู่ตรงไหนอะ
ยังหาศัตรูไม่เจอเลย นี่ไง เอาปั๊บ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  เอาเลือกซ้ายบนท่าลอยน้ำมันเปลี่ยนได้ครับมันเปลี่ยนได้
ไปด้วย เขาเล่นอะไรดี
เล่นในนี้ก็ได้ฟินก้า
ฮะ
ฟินก้าที่มันเป็นรูปหมัดต่อยอ่ะ
นี่เหรอ
อ่านั่นแหละ
ทำอะไรได้
กดกดเมาส์กลางแล้วมันจะมันจะทำให้เพื่อนยิง <coughs> นิ่งขึ้น เดี๋ยวบอกเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเขาบอกให้กดบูทเลยรักกดบูทแล้วนะเขาจะวิ่งเข้าไปลุย
You need to locate the
เนี่ย
เอ อ
biohazard container.
เราต้องไปไหนเหรอ
เราต้องสำรวจข้างในหาว่าศัตรู
ไปกับเพื่อนนี่แหละจะได้รู้ทางเข้าเพราะเขาไม่รู้มันเข้า
<coughs> เราจะวิ่งแบบวิ่งชาร์จเลยดิล่ะ
มันมีมันมียิงกล้องด้วยใช่ไหม
มีครับคานด้วยนะ
อุ้ย เพื่อนยิงอะไรอะ กล้องเหรอ
อือ อือ ที่รักกดบูท
อืม หมดแล้ว
ไป เย้
หัวใจเต้นคนเร็วเลยปับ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 
แล้วขออีกที
เออ
ไป เออ เออ
ขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะ
ขับคานมันไม่ตาย
ขึ้นอุ๊ยขึ้นยังไง
อะไรนะ นั่นไงที่รักเห็นทางเข้าว่าทางซ้าย นั่นแหละ
เพื่อนมันโรยตัวไป
แล้วกดบูทได้นะบูททีเลยบูทเลยเออไปแล้วเออเพื่อนตาย แล้วนั่นโดนศัตรูนั่นโดนศัตรู
ไม่นะอย่า
เอ้ย เอ้ย
ยิงโง่มากเลยอะตอนนี้ก็คือแบบ
เอ้ยทวิตทวิตพลาดไปหน่อย
เฉย
Hostile
นึง
neutralize the threat.
ที่รักโดน interrogation ที่รักโดนปาดคอเออ
Friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated.
สโคปมันไกลจังไม่มีคูณหนึ่งเหรอ
มีเราต้องปรับตอนเริ่ม
คงไม่บอกเขาอ่ะ
อ้าวเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าปอมใส่อะไรไว้ อ่า let's go เขากดระเบิดเวลาอ้าแล้ว สวยเพื่อน มีตัวอยู่ข้างหน้าที่รัก
เหรอ แล้วเขาต้องทำไงมันตายยัง
ตายตายตาย
เสียงอะไรวะ
ตายตายเอ้ยวู้
Op four eliminated.
โอ้ที่รักสุดยอด
Friendly mission successful.
<laughs> ที่รักยังหายังบอกว่าเสียงอะไรอยู่เลย
เสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
มันเป็นเสียงไงนี่ไงเครื่องตรวจจับโลหะอะไรอย่างเงี้ย เออเดินเข้าแล้วมันตีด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  ที่รักมีตังค์เท่าไหร่แล้วที่เป็นรูป ที่มันเขียนว่าหกอ่ะที่มันเป็นตังค์สีเหลืองอ่ะ
สีเหลือง
ใช่
สีเหลืองหกพันแปด
โอ้เยอะจังที่รักเอาไปปลดล็อกตัวละครเลย
กดตัวอะไรอะ
คับคานก็ได้ที่รักวางกับดักง่ายๆ
ฝ่ายไหนอะ
ฝ่ายป้องกันครับใช่ขับขันน่ะ อะ
เจอแล้วอะ
<laughs> เจอ
เพิ่งหาเจอ
เจอห้องพอดีเลย เอ้า เลือกตัวให้แล้วด้วยที่รักเพลินๆ เพราะว่าเราเข้ามากลางเกลที่รักได้ Warden Warden <laughs> ลูกซอง
เล่นไงอะลุง
Warden นี่
เซบาสเตียน
กดเมาส์กลางแล้วมันจะ มันจะรับพวกแฟลชพวกอะไรได้หมดเลยจะมองเห็นทะลุหมด ควันก็มองทะลุ
อ๋อ
เข้ามาแล้วที่รักวางโล่โอ้โหด่านนี้ด้วยวะ
วางโลตรงไหน
ออกไปวางข้างนอกก็ได้ค่ะเอ้ยวางตรงนี้ก็ได้ที่รักวางนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
ตรงเนี้ยนะ
อ่าวางเลย
วางยังไงวะ
กด G ขึ้นมา
Ten seconds. Five seconds and counting. Biohazard container location unknown.
อ่ะอ่ะ อ่ะ
Keep it secure.
เอาเพื่อนบอกอย่าวาง
หมดแล้วอ่ะกูมีแค่อันเดียวอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะเพื่อน
เออเพื่อนไม่ให้วาง บอกไม่สมควรบอกไม่สมควรวางนะ
วางแล้ว เข้ามุม เข้ามุม ร้อนแล้ว
เออเขาเรียนฟอนต์หมดแล้ว เขาจะอยู่ในห้องเลยใช่ไหม
อะไรเพื่อน มึงจะให้กูวางอะไรกูไม่มีเหี้ยอะไรแล้วอีสัตว์
<laughs>
โอ้มึง
อะ
เออ
<laughs> นี่แหละโดนยิงทะลุ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะมึงเห็นเขาได้ยังไงอ่ะ
มันยิงทะลุมาโดน มันฟุกมาโดนที่รัก อู้หูมันจะยิงเขาแล้ว ไปเลยเพื่อน โอ้แล้วเมื่อกี้ถ้าดูเมื่อกี้น่าจะ ระเบิดไปเลยเพื่อนเออ เรียบร้อย <laughs>
Biohazard container has been located.
อู้อีก ลูกหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนนะ อู้ตายอีกหนึ่ง <laughs> นี่มันสายปาระเบิด รักสุดยอดมากเฮ้ยที่รักมันจะ interrogate ที่รัก ที่รักกด boost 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 เออนั่นแหละสวย ที่ผ่านแล้วกดผิดกดผิด
Op four last operator standing.
สุดยอด อดแคลชมันอยู่ตรงนี้สวย ทักสวยมาก
Op four neutralized. Mission successful.
<laughs> ยิงศพ ผมยิงศพครับทุกคน
<laughs> เป็นคนปา อี เอ็ม พี ด้วย โอ้ทักบูทแล้วสุดยอด
เขาเห็นเพื่อนยิงเขาบูทเลย
เออเห็นเพื่อนยิงปั๊มนี่คือบูทเลยใช่ไหม
เออเพื่อนกดปั้งหนึ่งบูทเลย
เออ สายบูทนี่ว่ะ ทำได้แค่ทำลายรบกวนตัวตัวตัวรบกวนสัญญาณอย่างเดียว
เออ นั่นมันโดรนด้วย โดรนกดอะไรนะ
อุ้ยเอ้า
เฮ้ย
ที่รักเขาที่รักบูทหน่อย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 
เขาไม่เล็งเหรอ ฮัลโหลฮะบูทบูทบูทไม่ได้หมดแล้ว
บูท กดสัก เออที่รักต้องมาชุบเขาแล้ว thank you ไปแล้วเขาปล่อยโดนมาแล้วเอ้ยปล่อยตัวเองมาแล้วปล่อยตัวเอง
ได้ไหม
โอ้มีมิ้วมีมิ้ว โอเค
Signal disrupted.
แล้วระวัง โอ้เมลูซี่ไม่ โดนอ่ะ
Friendly last operator standing.
เมลูซี่อยู่ขวาสุดที่รักระวัง
หายแล้ว โอ้มองไม่เห็นไหนวะ
ขวามือมีขวามือเหือ
อยู่ไหน โอ้
All friendlies have been eliminated.
นี่
ตัวเขาทำอะไรได้ ว่ามา
ตัวที่รักทำอะไร ปาแกดเจิตครับที่รักแล้วมันจะทำให้ไอ้นี่ของศัตรูใช้งานไม่ได้
ปลาเข้าไปเลยปะปลา
ก็ได้นะปาแบบตรงกำแพงก็ได้ครับ เอ่อปาแบบตรงกับพื้นก็ได้เพราะมันมีระยะการใช้งาน อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมโหทุกคนแม่งต่าง
ปลาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับปาได้เลยครับ เออไปเดี๋ยวเพื่อน ตัวข้างบนมันอยู่ข้างบน ตายตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งหูกูเกือบตาย
เฮ้ย อะไรวะ Ubisoft Connecting Server อ้าว
เออนั่นแหละ เออสวยรัก
Time to make a new
เออ สวย
เอ้าขวัญ
มันโดดออกมา
ที่ดีๆไม่ออก
มัน มันโดดออกมา
ออกมาให้กูยิงอ่ะไม่ออก
รักซ้ายมีนะหน้าต่างซ้ายอ่ะนะมีนะระวังนะอยู่ในห้องอ่ะ แล้วมันมาแล้วยิงมันเดี๋ยวเอ้ยจะฆ่าแล้วเว้ยวู้ วู้ แล้วมันจะโดดมาทางซ้ายระวัง มันโดดมาแล้วที่รักยิงมันเออ
All friendlies have been eliminated.
สุดยอดสุดยอดสุดยอดที่รักคิวแล้ว
มัน หนีเขาอ่ะ
รักคิวแล้วโอเคแล้วสุดยอดนี่คือคิวแรกครับผม
ที่เป็นคน
ที่เป็นคนจริงๆสุดยอดสุดยอด
มันก็เจ็บอยู่นะไอตัวที่สองอ่ะเพียงแต่เลือดเขาเหลือน้อยเกินไป
เออ อ๋อ
เลือดเขาเหลือสามสิบสี่เอง เขาอะเลย
เดี๋ยวไปวางกับดักเลยครับกับดักที่เราวางตรงวางตรงนี้ตรงนี้ ไปกด
Op four located the biohazard container.
เมาส์กลาง นั่งกดย่อก่อนกดย่อก่อน อ่าแล้วกดเมาส์กลาง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ให้ติดตรงนี้ดิที่รักมันต้องติดตรงนี้มันต้องโดนตรงนี้เออนั่นแหละ ที่รักเอาลูกซองมาด้วยนะที่รักรู้เปล่า
นี่ลูกซองเหรอ
ใช่ลูกซอง <laughs> รับไปวางเลยไปวางตามมันนี่เลยตามแมปเลย
เดี๋ยว เออ มันมาจากไหนวะ
เออ
Hunted down. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
เราจะเข้าติดตาม ใช่แล้วเขาเล่นเมลูซี่แหละ
You need to protect the hostage. Secure the room.
แล้วเขาจะวางตรงไหนอะ
เนี่ยวางตรงทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยที่รักเนี่ยตรงเนี้ยตรงพวกหน้าตรงหน้าต่างเงี้ยมันโดนจะโดดเข้าไม่ได้เลย วางให้หมดเลยได้รักวาง
มันเข้ามาแล้ว
วางยิงแล้วที่รักวางกับดักเลย วางแกดเจิตต่อเลย วางทำให้โดนแบบเข้ามาตรวจในห้องไม่ได้ที่รัก
มันเข้ามาสองตัวนะเมื่อกี้นะ
อ่ะเขายิงพังแล้วตัวหนึ่ง
เขายิงไปตัวหนึ่งอะ
ใช่สวยงาม ตรงนี้มานะ
อันแน่
Seconds left.
Loading new mag.
Time expires in ten seconds. Friendlies victorious.
โอ้ my god ก็จะมายิงเลยสุดยอด
Hostiles eliminated.
<coughs>
แต่กูนั่งอยู่ตั้งนานกูไม่เห็นมึงวิ่งมาโป๊ะเลยนะ
โอ้สุดยอด เออ รักเหลือสองวิสุดท้ายแล้ว เอออู้ที่รักได้นอก <laughs>
หลอกเล่นไง
ตัวนี้มันต้องไปเข้าจุดอื่นที่รักเข้าคนเดียวพอกดพอกดใช้ skill ใช่ไหมที่รักศัตรูจะมองไม่เห็นที่รักที่รักจะเป็น ล่องหนกับโดรนอ่ะ กล้องมันจะมองไม่เห็น
Need to recover the hostage.
เพราะว่าฉันคือวิญญาณทุกข์ทรมาน
เออ
เธอเขาเข้าทางไหนดีวะ เธอบอกทางเข้าเขาก็ดี
ที่รักต้องมาเข้าฝั่งเขาอ้อมมาฝั่งเขามา
เขาน่าจะโดน เขาน่าจะโดนเพื่อนด่าเพราะเข้าไม่ได้สักทีนั่นแหละ วิ่งรอบบ้านแล้วเนี่ย นั่นแหละ อ่าไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นจริงดิ
เพื่อนไม่เห็นเหรอ
เออเธออะไม่เห็นเหรอที่เธอเล่นโดนอะเธอไม่เห็นเหรอ
เห็นเห็นแต่เขาทำเนียนไว้ไง
ไม่ก็เธอถามว่ามันอยู่ไหนเขาก็บอกว่ามัน
Someone exposed you.
อ๋อ
ก็อยู่ตรงนั้นน่ะเธอไม่เห็นเหรอ
Op four last operator standing.
บ้าเอ้ยเอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เพื่อน
โอ้ยเพื่อนยิงตัวปลอมมัน
เอ
One hostage secured.
อเพื่อนไหวไหม เฮ้ยมันพกยิงเลยเหรอ
Hostage no longer secure.
เฮ้ย
Op four eliminated.
ใจเขาได้จัดจัด สวยมีกล้องมีกล้อง
เออมันขึ้นกล้องอยู่ไหน
พังแล้วพังแล้วเขายิงกล้องแล้ว
มีอีกอะไม่มอง
ยิงแล้วครับ ไปรักตามเพื่อนเลย เดินไปก่อนเลยเดินไปก่อนเขาเขาเขาดูให้เขาดูให้เดินไปก่อนเลยตัว บูทได้เลยนะตัวถ้าตัวจะบูท
เขายังไม่เห็นมันเลย มีกล้อง
เขายิงกล้องพังไปแล้วนะตัวหนึ่ง
ก็มันขึ้นเมื่อกี้ ตัวประกันอยู่ตรงนี้
ตายตาย
คุณเจ้ลงคุณเจ้ลงแรง Rainbow Six
โอ้ให้กูตายง่ายกว่าอีก มันตายไปเลยอุ้ย
Op four last stop standing.
รักโดนคาเมล่าเหรอ
อุดแผลอยู่
สวยที่รัก
Op four eliminated.
เพื่อน เพื่อนทำไมไม่ชุบให้เสร็จก่อน
<laughs> เขายิงตายก่อน
กำลังแบบว่ากำลังจะฟื้นแล้วอะแบบ
กำลังจับมืออยู่ใช่ไหม
จับจับกลับมาจับต่อ
เออ
ไม่กำลังจับมืออยู่ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนแบบจะดึงมือละเพื่อเออ
เออ หมดแรง
เหมือนเพื่อนปล่อยมือแล้ววิ่งหนี
เออ
อะไรประมาณนั้น
ที่รักเขากำลังเอาโดรนมาเล่นกับมันอยู่ที่รักมันกำลัง เขย่ากับเขาอยู่
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
มันวอ สามที่เปิดตรงนี้ละเปิดนี้ละเปิดละไปเลยไปเลยเปิดเลยที่ยิงทิ้งไปละ
ทุกคนเราค้าง
ฮะ
เน็ตไม่ดี
ดาวแล้วที่รัก นะกดกด
เน็ตไม่ดี
แฟตเลยอ่ะอ่ะ
See who's nearby.
สวย
Hostile activity. Resume securing the secure the room.
ข้างบนข้างบน
Protect the bio container.
เข้าเลย
แบตเต็มตาผมเลย
เอ อเออ กูมองมาอะไรไม่เห็นเลย สุดยอด
โอ้ยกูวิ่งเข้าไปกี่รอบกูก็เด้งออกมาเหมือนเดิม
Op four eliminated.
เอาเหรอรักแฟน รักไอ้นี่เหรอแหลกเหรอ
ไปไหนแล้ววะ ก็ตามคุณทำไม
มีตัวกับดักตัวกับดักที่รักไปฆ่ามันที่รักขอให้ที่รักฆ่ามัน เดินตรงไปทางขวาแล้วยิงมาเลยที่รัก มีอยู่ตรงนี้ไปเลยยิงมาเลย เดินไปเลี้ยวซ้ายจะเจอศัตรูนอนเป็นง่อยอยู่ ยิงมันอะ
Op four, last stop standing.
สวย สวยมาก
Need to protect the biohazard container. Secure the room.
แหมเปิดมาเกือบกดบีซะแล้ว
อะไรนะ
เกือบกดบีซื้อปืนแล้วนะก็คือ
เออ
Op four drone located the biohazard container.
แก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 รัก save รัก save หน่อย save หน่อย save ปืน
เอ๊ะ ระวังกด B แล้วมันหลุดเปลี่ยนเป็นบุลเลต
โอ้
อย่างอื่น
ยเดินติดอะไรเนี่ย
เออ
เดินไม่ไปโดนหาอะไรช็อตด้วยก็ไม่รู้เนี่ย